สวัสดีครับ พบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับ ช่วงนี้เราก็ <laughs> หลงโขดนะฮะหลงรักไม้โขดมากๆ จากเมื่อก่อนเราซื้อหัวเล็กๆนะครับ อันนี้จะเป็นพุงช้างเราซื้อหัวเล็กๆมาแล้วก็มาปลูก คราวนี้เนี่ยสั่งหัวแบบว่าใจแอนเลย หัวยักษ์หัวใหญ่มากๆ นี่ขนาดนี้นะฮะ อันนี้คือพุงช้างนะครับผมพุงช้าง ที่เรียกพุงช้างคือหัวมันจะเป็นเกล็ดๆคล้ายๆ กับท้องช้างเขาเรียกพุงช้าง เป็นพืช เดียวกับสบู่เลือดนะครับ เป็นสมุนไพรโบราณของไทยพุงช้างนะฮะ <laughs> ผมเรียกขุนช้างแล้วกัน อีกไม้โขดหนึ่งที่เพิ่งซื้อมาหัวใหญ่มากก็คือเสน่ห์นางพิมพ์เสน่ห์นางพิมพ์พิลาไลยนะครับผมที่ขุนช้างเนี่ยไปหลง <laughs> ขุนช้างไปหลงนางพิมพิลาไลยนะแต่ว่านางพิมพิลาไลยเนี่ยเขาก็มีคนรักชื่อพายแก้วเนาะหรือว่าขุนแผนนะครับผมเป็นวรรณกรรมที่ เรียนกันเป็นล่ำเป็นสันยากมาก แล้วก็มีเอามาเป็นละครเป็นอะไรเลยนะฮะทีนี้พอวรรณกรรมหรือเรื่องเนี่ยชื่อต้นไม้ต่างๆ ก็โอ้โหเอามาตั้งเลยนะ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะพระขุนแผนต้นขุนแผนขาขุนแผนอะไรเงี้ยนะฮะอันนี้จะเป็นพุงช้างไม่เกี่ยวกับขุนช้างนะครับ <laughs> ไม่เกี่ยวกัน ก็คือพุงลักษณะเป็นพุงช้างนะครับ ก็เลยสั่งหัวจัมโบ้เลยขนาดใหญ่แบบนี้วันนี้จะมาปลูกพุงช้างใหญ่ ๆ กัน ที่น้ำพุล้างมันเป็นน้ำพุที่เราไม่ได้ใช้แล้วน้ำพุล้างแล้วเราก็จะเอาพุงช้างไปวางแล้วก็ให้เขาเลื้อยแล้วก็ดัดเลื้อยให้สวยๆเป็นไม้โขดสวนโขดสุกนะฮะโขดสุกโขดสุกคือไม้โขด อันนี้จะเป็นเพิ่งปลูกไปวันนั้นนะฮะสวยงามมากเห็นไหมครับอันนี้จะเป็นกระถาง มี2อันใบจะเป็นรูปหัวใจกำลังสวยเลยช่วงนี้นะเพราะว่าเขาเป็นไม้อวบน้ำที่สะสมอาหารสะสมอะไรไว้ที่ในหัวของเขาเขาจะชอบอากาศร้อนๆชอบอากาศร้อนๆนะครับปลูกง่ายเราเพิ่งได้หัวพุงช้างมาได้มาหยกๆเลยนะฮะเราก็จะ เอาน้ำ ราดเขาก่อนนะเขาเดินทางมาจาก จังหวัดสระบุรีครับผมอันนี้สั่งมาจากออเดอร์จากจังหวัดสระบุรีนะครับ เดี๋ยวรดน้ำให้เขา ชื้นๆก่อนเขาจะได้สดชื่นครับก่อนที่เราจะไปวางไว้ตรงนั้นเดี๋ยวเราไปตักทรายกัน ทำพื้นก่อนครับ เราก็ไปเตรียมทรายมา ก็มีกบเขียดด้วยนะ อันนี้เป็นทรายนะครับเราจะมาปลูกที่ บ่อน้ำพุล้างที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะฮะตรงนี้วันนี้อากาศร้อนมากต้องบอกก่อนเลยนะร้อนเปรี้ยงเลยนี่ขนาดประมาณสัก5 โมงแล้วโอ้โหยังร้อนแบบ <laughs> ร้อนจริงๆเลยมาเดี๋ยวมาปลูกพุงช้างกันเดี๋ยวเราต้องเอานี้ออกหน่อยอันนี้เป็นดินเดิมที่มันมีอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาออกหน่อยเพราะว่า เขาไม่ได้ชอบดินร่วนครับเขาชอบดินทรายครับผมตัวพุงช้างเราชอบดินทรายนะครับเราก็จะ เอาดินนี้ออกหน่อย โอเคขอให้ดินร่วนนิดนึงนะครับ รดน้ำหน่อยครับจากนั้นให้ชื้นๆหน่อย แล้วก็เอาทรายลงเลยครับ เอาทรายลงให้หมดเลย เกลี่ยทรายหน่อย เว้าหัวเขาหน่อยแล้วก็ไปเอาพุงช้างมาลงครับ พอเราเอาทรายวางไว้ที่จะปลูกแล้วกระถางนะครับเราก็นำนี่ <laughs> พุงช้างขนาดใหญ่น่าจะไม่ต่ำกว่า8 โล8 โลนะครับเนี่ยเกือบ10 โลเลย หนักมาก วางบนนี้ครับผม วางบนนี้เลยนะครับ แล้วก็เกลี่ยดินหน่อย จะโชว์หัวเขาครับ หันหัวเขาออกมา เอาทรายที่เหลือใส่เข้าไปครับ จากนั้นก็รดน้ำอีกรอบ โอเคทีนี้ก็รอให้เขาโตอย่างเดียวนะฮะเสร็จแล้วเป็นการปลูกพุงช้างที่เป็นไม้โชว์หัวเราหัวเขาโชว์ไว้อย่างนี้แหละนะฮะแล้วก็รอเขาเลื้อยแล้วก็จับเขาเลื้อยเป็นรูปทรงต่างๆที่เราต้องการเพราะว่าเขาเป็นไม้โชว์โขดแล้วก็เป็นไม้เลื้อยไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็โชว์โขด หัวเขาจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆตามอายุเพราะว่าเขาสะสมอาหารไว้เป็นพวกเดียวกับสบู่เลือดนะฮะเนี่ยกินได้ด้วยแต่ว่าเรามาปลูกเป็นไม้ประดับนะเป็นสวนโขดของเรา แล้วก็ตรงนี้ที่อยู่ข้างหลังเรานะครับก็คือเสน่ห์นางพิมพ์นางพิมพ์พิลาไลยเสน่ห์นางพิมพ์นะครับในบ้านนางพิมพ์ที่เรา เพิ่งเอาลงมาอันนี้ก็จะเป็น บ่อน้ำพุล้างเหมือนกันเราก็เอามาปลูกไม้โขดของเรานะฮะอันนี้เสน่ห์นางพิมพ์นะครับผมยังไม่มีใบแต่ก็เริ่มป่งแล้ว นะเพิ่งลงไปแล้วก็เอาทรายรองอันนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวเขาก็จะเป็นแทงใบคล้ายๆกับขางขาวแทงใบเสน่ห์นางพิมพ์ตรงนี้นะฮะก็มีใหญ่ๆ2อันแต่ว่า ไอ้เจ้าบัวบกโขดเนี่ยยังไม่มียังหา ลูกใหญ่ๆสักประมาณ10 โลเนี่ยยังไม่ได้ตอนนี้ได้แค่พุงช้างกับเสน่ห์นางพิมพ์อย่างเดียว ตอนนี้ไม้โขดเราก็มี3อย่างแล้วที่เราสะสมนะครับก็จะมีตัวนี้เราเรียกว่าบัวโขดบัวโขดก็จะสวยๆเป็นไม้ประดับเห็นไหมทรงก็จะเก๋ไก๋ใบก็จะเป็นรูปกลมๆรูปหัวใจแล้วก็รูปเหลี่ยมๆนะครับอันนี้คือบัวโขดแล้วนะฮะบัวโขดตรงนี้อันนี้ก็คือพุงช้างครับผมอันนี้พุงช้างพุงช้างหัวขนาดเล็กนะฮะเราก็เอาหัวใส่ในนี้แล้วก็ แล้วก็ <laughs> ให้มันโตนะฮะพุงช้างก็จะเป็นไม้เลื้อยส่วนบัวโขดก็จะคืบมาหน่อยนึงประมาณ 2-3 เมตรแต่อันเนี้ยจะเป็นไม้เลื้อยนะครับพุงช้างแล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือเสน่ห์นางพิมพ์ครับอันนี้คือเสน่ห์นางพิมพ์ เล็กๆนะฮะไม้โขดเหล่านี้มันก็จะมีขนาดเล็กๆขนาดใหญ่ๆแล้วแต่กำลังซื้อแล้วแต่ความสามารถพูดง่ายว่ายิ่งโขดมันใหญ่ๆเนี่ยราคามันจะแพงมากแต่ถ้าหัวมันเล็กๆโขดมันเล็กๆเนี่ยมันก็จะถูกมันก็จะถูกนะฮะจริงก็อยากสะสมไปเรื่อยๆมันมีมากกว่านี้อีกนะฮะก็กำลังดูไปเรื่อยๆว่ามีอะไรบ้างนะครับตอนนี้มีแค่3อย่างก็คือบัวโขด พุงช้างแล้วก็เสน่ห์นางพิมพ์นะครับก็ค่อยๆสะสมตามกำลังทรัพย์ที่เรามีตามความสามารถที่เราหาได้นะเป็นไม้อีกไม้หนึ่งที่โอเคเลยนะฮะไม้โขด นะครับผมวันนี้ลาทุกท่านแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง VchaiBlog แล้วก็อย่าลืม <laughs> ซื้อหาไม้โขดกันมาปลูกนะครับไม้หัวที่โชว์ความสวยนะฮะไม่ว่าจะเป็นบัวบกโขดพุงช้างเสน่ห์นางพิมพ์มะยมเงินมะยมทองบัวผาโมกศิริกิติเยอะมากๆไม้โขดบ้านเราเยอะมากๆพูดไม่หมดเลยนะ <laughs> โอเคยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมสวัสดีครับ